ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานี นายวันชัยจันทร์พร รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดงานนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมอง โครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ แปด เฉลิมพระเกียรติจังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งจากการศึกษาผู้ป่วยเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดและหัวใจ ทั่วโลกประมาณ สิบหกจุดเจ็ด ล้านคนต่อปีในจำนวนนี้ค่ะเกิดจากโรคหลอดเลือดสมองประมาณ ห้าจุดห้า ล้านคน ในประเทศไทยค่ะพบผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ คน ต่อประชากร หนึ่งแสน คนค่ะ หรือว่าร้อยละสอง ซึ่งถือเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งในเพศหญิงและอันดับสามในเพศชายค่ะ รองจากอุบัติเหตุและโรคมะเร็ง ซึ่งโรคหลอดเลือดสมองเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้ร้อยละเก้าสิบ ถ้าสามารถปรับพฤติกรรมเลี่ยงความเสี่ยงได้ หรือว่ารักษาอย่างถูกวิธีค่ะ โดยจังหวัดอุดรธานีค่ะจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมองในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ ณ ลานจัดกิจกรรมชั้นหนึ่ง เซ็นทรัลพลาซ่า และในสถานที่ราชการที่เกี่ยวข้อง โรงพยาบาล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งในจังหวัดค่ะ
ที่เซ็นทรัลภูมิภาคนะคะหรืออยากจะใช้บริการเสวนาความรู้เรื่องเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดและสมองนะคะ มีข้อหามีเนื้อหาที่น่าสนใจนะคะ
ค่ะก็หลังจากนี้นะคะวันนี้กิจกรรม